ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมมันด้วยนะครับอยู่ผม XDGG4 วันนี้ผมก็จะมาพาทัวร์บ้านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหลังบ้านผมเองนะครับเนี่ยครับหลังบ้าน สุดยอด แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นบันไดครับ อันนี้คืออีกบ้านหนึ่งครับ อันนี้คือบ้านผม แม่ เขามีก่อสร้างอะไรกันตรงนั้นวะทุกคนได้ยินเสียงปะ ใช่ป่าวะไม่ก่อสร้างกันเปล่าวะเดี๋ยวผมขอยืนก่อน อ่าแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะ ผมขอยืมก่อน โอเคครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศของหลังบ้านเองครับ นี่ สุดยอด เนี่ยครับ อันนี้เป็น น้ำ อันนี้บรรยากาศบ้านผม เป็นบานนี้นะ ที่ผมมาอัดคลิปตอนนี้นะเพราะว่า ผมว่างครับไม่มีอะไรทำ แต่เดี๋ยวผมก็จะ ช่างมันเถอะ เราจะกระโดดลงไป อันนี้เลี้ยง ปลาเยอะแยะ เนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วผมมีสเก็ตบอร์ดเลยนะ ไม่รู้ซื้อมาทำไมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ <laughs> ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือหลังบ้านนะ ล้างเครื่องใช้ล้างจานอะไรเครื่องครัว อะไรอย่างนี้เยอะแยะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างใน ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ว้าว สุดยอด ห้องน้ำนะ อันนี้เป็นห้องน้ำเลย อันนี้นะ แล้วก็ มีเป็นอีกอย่างหนึ่งครับเนี่ยอยู่ในห้องนี้ตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็มีเป็นกระโดดครับแล้วก็เป็นห้องนอนสมัยก่อนนะครับ ปกติผมนอนอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะ ตรงนี้ เนี่ยปกติผมนอนอยู่แต่ตรงนี้นะเนี่ย เตียง เยอะแยะทีวี นะ รู้ป่ะทุกคน ปกติอะผมชอบมาอัดคลิปตรงนี้นะครับก็เลยมีเสียงแบบเหมือนเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แบบนั้น <laughs> แล้วตัวเล่นเอาบอลขึ้นมาเล่นทำไมวะ อันนี้มีทีวีอะไรเยอะแยะ นะครับนี่แบบนี้ นี่ผมก็นอนกับยายนะ พ่อแม่ มีแฟนใหม่อันทั้งสองคนเลย แล้วเนี่ยผมก็อยู่กับตายาย อันนี้ก็เออเจ็บ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นกระจกตรงนี้ นี่ก็รถกระบะเนี่ยอะไรวะ มีตู้เย็น หมวกอะไร นี่เยอะแยะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็เลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้เลี้ยงปลาหลังบ้านกับหน้าบ้านตรงนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน สลาสุดสวย กู๊ดเกิล นี่ร้านนี้ครับ ก็น่าสวยอยู่นะ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็มาพาทัวร์บ้านเฉยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน